เดี๋ยวเอาเจียขี้ดินนะ
ถ่ายไปเลยแบบนี้ ว้าวพร้อม มาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดเด้อ รอบนี้ค่ะมีแต่ดอกจูมพี่น้อง มันอันนั้นยังมันถ่ายยัง ถ่ายยังพี่มาเบิ่งเห็ดพี่บ่เบิ่งหน้าตุกยาดอกนี่นี่เห็นบ่นี่มอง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 มองมองสาวย้อนสีเขียวให้เบิ่งพี่น้องนี่ โอ้ยพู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 
มื้อนี้หาให้เอาเฮ็ดเด้อ
พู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  เอ้ยพี่น้อง
บ่ต้องให้เราถ่าย
พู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 
ให้เราเอาเฮ็ด บ่อยากไหวนะ
คักบ่คักบ่
โคตรเห็ดอันนี้ครับ
อืม
วันนี้ได้อาหารแรงแล้วค่ะ
ถ่าย
ใครที่ดูคลิปนี้ขอให้รวย
ถ่ายเออ ช่วย
โอ้ย
มองเพิ่นเห็นนะเดี๋ยวมอง ถ่ายเขาเบิ่งนู้นมองเพิ่นเห็นฮะ
คุณดี ยังอีกเยอะ
มองเห็นมองได้ถ่ายเขาเบิ่งนู้น ยังบ่ได้ผูอ้าผู
แต่ก่อนนะ
มันยังบุโผล่อยู่ครับพุดลงเลิกเดี๋ยวมาสิ
เออยังบ่โพก็มี
เดี๋ยวจะเอาอยู่แมลง
อืม โห โอ้ย ถ่ายถ่ายเมียเธอเอาค่ะ ตอนมันจิ้มค่ะ
นี่ไง
มงผมยังอยู่ใต้ดินก็มีได้อผม
ถอนรากถอนโคน
อย่าไปทำถอน
มันสิโผล่ขึ้นมา
อย่าไปถอนรากถอนโคนมัน เอาตัวที่เอาได้ทางเทิง
เนี่ยเนี่ยไอ้ไม้เนี่ย
หมดแล้วบ่ อืมยังสิออกอีกได้นี่นี่มือแรงเนี่ยโมเอ้ย
บ่นี่ใครแต่ฝนบ่ตกห้ำเนาะ
อืม ป้าอ้อมโพนเลยพี่น้อง อ้อมโพนเลยโพนนี่ฮะ มันมากเลยนี่เห็นไหมนี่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 มองมองมองนี่นี่นี่
เจ็บตา หมดยัง
ป้า โอ้โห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  โอ้ยแห่งเขียแห่งเห็น แห่งเขียแห่งเห็นพี่น้องโอ้อ้าวไปพี่น้องพี่พี่ โอ้
ฮะฉันยัน
โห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 
ยันเหยียบหนูวะ
โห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 
เขาบ่เห็นเนาะขอโทษ
กำลัง กำลังเป็นอันนั้นเลยผู้
เป็นดินอันนั้นเนาะ
คักบ่พี่น้อง
มันบ่แม่นดินทราย
มามามาจ้ามามาจ้า บ่ได้มีผู้ใดงัดเลยพี่น้องเอ้ย เอาอยู่สองคนเอาอยู่สามคน ออก ดุเดือดขนาดเลยช่วงนี้ มันนี้หมานพี่น้องมาเห็นตอนมันจุ๋ม มื้อนั้นอยากบานอยู่มื้อน่ะเนาะ อยากบานได้มื้อน่ะ
บานจนเห่า
เออเมื่อวานเมื่อซืนทำมาเอาบานแล้วพี่น้อง วันนี้มีแต่ดอกจุ่มๆเต็มกระยางเลยแน่นอนมื้อนี้ค่ะ เต็มกระยางแน่นอนมื้อนี้
บังเอิญเขาไอ้ลุงกับบ่มามื้อนี่
อืม
เก้าลุงสิมาเลาะ
นั่นแหละ
ช่วงนี้เขาเออบ่มา
เห็นแนวนี้ค่ะบริขี้ค้านแนวนี้ค่ะ เห็นมือนั้นอะเมื่อย
ค่อยจะที่มันเวียกอยู่วะ
มือนั้นอะเมื่อย
ไปกินน้ำกินบ่ได้ไป อย่าเขามาเอา ค่อยทางอยู่แป๊ดทางในเอาผ้าจนเหี้ยเมื่อคืนนี่ก็ดี โอ้ย โทษหาเฮ็ด
เมื่อเมื่ออารมณ์พอเนาะ
พอไปได้กินน้ำพอไปได้เจ้ากินน้ำพอ
เพราะว่าเมื่ออารมณ์พาเฮียเมื่อนอน
หาจนมันจนบานเช้านี่
ตื่นเช้ามายังเอาบ่หมดอีก
เอาอยู่ว่าเก้าได้สองมื้อแล้วยังบ่ได้ไปใส่อยู่นี่
อ๋ออ๋ออ๋อมาแล้วมึง
ป้า
ยังไม่ได้พ้นดินก็มี
หืม
พุดเข้าไปค่ะ
จะได้กินอยู่บ้านเนื้อย่างมัน ให้เขาทาอยู่เห็ดแล้วเนาะ
สวัสดีสวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้สาวญ้อพามาหาเฮ็ดเด้อสาวญ้อหาได้แล้วนี่นี่ มาเบิ่งพี่น้องพู นี่ นี่ หาได้แล้วประมาณนึงพี่น้อง ที่เหลือพี่น้องพู
ลืมฮอตลืมฮอตพี่น้องเลย
ลืมพอพี่น้องพี่น้อง
โอ้
สาวญ้อ
มันปกแล้ว
มัวมันแต่อันเก็บเฮ็ดลืมพอพี่น้อง
เห็นนะที่เนี่ยปกเนาะอย่าไปเปิดออกมาเต็มอยู่
จุ่มนี้อยากอันบานๆเนี่ยสักน้อย
ยันมีหมด เจ็บเทเดอร์
จะมานั่งกันนี่เลยเฮ็ดเมื่อคืนนี่ฮะ
นี่หมดใหญ่ๆนะเจ็บเทเดอร์
ปล่อยมาผู้เดียว
เจ้า
มาจ้ามาจ้าเก็บเฮ็ด
เอ้าโตคือ
ผ้าเหี้ยบริ
พี่น้อง
โตคือบ่นอนในรถขึ้นเบ็ดซะ
หาผ้า
วันนี้สาวญ้อสีก้อยเมื่อวานนี้สาวญ้อต่ำละ
หาผ้าบ่เห็น
ดุเดือดดุเดือดพี่น้อง
เมื่อกูขึ้นก็ว่า
เฮ็ดเฮ็ดพี่นึกว่าเฮ็ดออกปีนี้พี่นึกว่าเฮ็ดออก
เมื่อยหาผ้าละ
สามสี่ห้ามื้อแล้วพี่น้องเอาเฮ็ดอยู่ในอันริมน้ำพุงนี่
อย่าจับแหงเด้อขี้ดิน บ่ได้รากมันเลยอย่ามันออก
สามสี่มื้อแล้วพี่น้องเอาเฮ็ดนี่พูราคายาวๆ โอ้
แต่ขามันสิยาวแถวนี้เฮ็ดนี่ยาวได้
อืม ขายาวๆ
ซักลึก
โอ้จักเป็น
บ่อยากได้ขามันดอก
จักเป็นพี่สั่งเนาะมันบ่อยากโฟกัสพี่น้องเอ้ยบ่ จะกองสาวญ้อกับแบบนั้นอันนั้นละบ่ สลัมสลอยละบ่ อ่ะพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
โอ้ไล่ลัง ว่านี่ละ
อืม บ่ได้เอาแบบละเอียดเลยได้พี่น้องเอ้ยนี่ค่ะ เอาแบบตัวที่เพิ่นโผล่ขึ้นมานี่เมื่อแรงมาการใหม่พี่น้อง แรงมาการเอาใหม่กี่เคบน้อยบ่นะ
ใช่
ไปผู้ไปทางคำประมง ควัดลงไปแห้งเห็น ป้าขายาวเถอะเนาะมันอยู่ในอันอยู่ในป่าไผ่
มันยาว
มันมันอยู่
ขามันก็เลยยาว
พ้นกับไตฮะ
ดินทราย
อืม
เพื่อมาสิโผล่คงขึ้นมา
ดินทรายพร้อม
อันไม่อย่างสะ
อืม
อันดินดีนะ
อืม แบบมันเป็นใบไผ่ทับถมเดี๋ยวเนาะนี่นี่นี่อันนี้เดี๋ยวแม่เนี่ยนี่
เราต้องเอา
อันนี้เดี๋ยวยับไปอีกนะดอกข้างหน้าเธอ
เอา เราต้องเอาเสื้อเฮ็ดมาปล่อย
ไม่ต้องมาเชื่อมันก็
โอ้บ่ต้องเสื้อกับอันนั้นพอแห้งแล้วนี่ฮะ
มันลายต้องมาเชื่อมันนะ
แต่แต่พูดละพี่น้องผู้
เข้าเดียวกัน
แต่แต่ผู้
เข้าข้างเดียวกัน
เป็นเป็นผู้มาพี่มาพี่มาพี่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  พี่ พี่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 
ไหนอีกเห็นอีกระบอก
แม่นหมดผู้
บ่บ่บ่ พอละบ่เห็นละ
ผู้ ไปจนสุดผู้พี่น้องผู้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 
เมื่อยละ อุ้ยยังน้ำแทงตีนเนาะนี่
เอาเฮ็ด อันนี้ฝีมือสาวญ้อ อันนี้ฝีมือคำประมง
จนซอด
ฝีมือยายเดือนเด้เบิ้งแอ๊ะคือกระจอกกระหมูแท้
เทออ
เทละบ่
ก็สวยดี
จูมจ้าจูมจ้ามันเนี่ยจอกจูมนะพี่น้อง
จนเมื่อย
เฮ็ดออกอีกแล้วพี่น้องเฮ็ดออกอีกแล้ว
เมื่อยทางให้สู่ทางมาเลยนะจนเมื่อยอย่างนี้
มาจ้ามาจ้า โอ้โหโอ้ โอ้ยน้องโมงทางท่าพี่น้องโพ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 
ห่างห่างห่างได้หมาเอ้ย อยากกันยุ่งเลยจ้ะ
มาพี่น้อง จูมจูมจูมพี่น้องมันเนี่ยจูม
ทาทากับใครอยู่มันบ่มาใกล้ทาแล้วก็ได้
อืม ทางผู้ยังไม่ได้เปิดหาเด้อ เอ้า